กับผมดร.เอกฤทธิ์เลี้ยงพาณิชย์กับที่นี่ครับ tiptalk.tv ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ตามโจหัวไว้เลยครับว่า อยากได้หน้าชัดหลังเบลอต้องใช้ เอฟ หนึ่งจุดสี่ เลยไหม อันนี้มีคนถามเข้ามากันพอสมควรครับ ในเรื่องของการใช้เลนส์ที่จะทำให้ได้หน้าชัดหลังเบลอที่เห็นอย่างในตอนนี้ ว่าจะต้องใช้ F เท่าไหร่แล้วยิ่งยิ่งเวลาเราทำทำคลิปท่องเที่ยว อย่างล่าสุดที่ไปไปเกาหลีมาก็มีคนบอกโอ๊ยภาพมันได้ออกมาเบลอแบบโอ๊ยภาพมันดูสวยมากเลย ใช้เลนส์อะไรเอ่อจะต้องใช้ f-stop สักเท่าไหร่ให้มันได้หน้าชัดหลังเบลอต้องซื้อ หนึ่งจุดสี่ เลยไหม ก็ต้องบอกว่านี่แหละผมเองผมก็ศึกษาเรียกศึกษาเรียกว่าลองผิดลองถูกลองกันมาเยอะ เพื่อจะเลือกให้ได้เลนส์ที่มันเข้ามือที่สุด ซึ่งณวันนี้ครับเลนส์ที่ต้องเรียกว่าเลนส์ที่ผม happy ที่สุดที่จะใช้ที่เป็นเลนส์ auto focus ในการออกไปท่องเที่ยวก็คือเจ้า สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดสี่ ตัวนี้ที่ผมชอบมากที่สุด ซึ่งทำไมผมถึงเลือกเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ที่ผมชอบมากที่สุด เพราะว่าข้อแรกครับ มันเงียบ auto focus มันเงียบสนิทแน่นอน แล้วก็เร็ว แม่น เป๊ะ สองครับ สามสิบห้า มิลครับ เป็นความยาวโฟกัสที่ผมคิดว่าสะดวกในการออกไปเที่ยวเวลาที่ไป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 ทำทริป อีกตัวนึงที่ผมชอบเหมือนกันคือ ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ แต่ ห้าสิบ เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันยากไปนิดนึงเวลาจะถ่าย โดยเฉพาะยิ่งในเวลาที่เราถ่ายที่ที่แคบๆ หรือว่ามีคนอยู่เยอะๆ ระหว่างเรากับแบบเนี่ย พอเราทิ้งสเปซกว้างยาวเออห่างกันมาหน่อย นักท่องเที่ยวก็จะคนก็เดินผ่านเดินผ่านไปผ่านมา ขณะเดียวกันถ้าเราไม่มีระยะถอยขึ้นมา มันก็จะแบบว่าภาพมันจะแคบเกินไป ผมเลยแต่ผมเลยมองว่า สามสิบห้า นี่แหละ คือผมว่าเหมาะที่สุดละและด้วยด้วยกล้อง Sony เนี่ยมันมี digital zoom เวลาที่เราถ่าย ถ้า สามสิบห้า มันกว้างเกินไป ผมสามารถใช้ digital zoom ซูมให้ภาพมันแคบลงมาในในในวงที่ผมคิดว่าโอเค โดยที่การใช้ digital zoom ของเจ้า Sony เนี่ยมันไม่ทำให้เสียคุณภาพของภาพไป ในขณะที่ถ้าถ่ายออกมาแล้ว แล้วมาขยายที่หลังเนี่ยมันจะเกิดการแตกขึ้น ถ้าเกิดว่าเราขยายมากเกินไป มันก็จะมีโอกาสในการแตกผมเลยพยายามเลือกที่มันกว้างที่สุดเท่าที่ยังทำหลังเบลอได้ แล้วก็ง่ายในการถ่าย ถ้าตัวต่ำกว่า สามสิบห้า มันก็จะเป็น ยี่สิบแปด นะ ซึ่ง ยี่สิบแปด ที่มีขายก็คือ ยี่สิบแปด เอฟ สอง ผมรู้สึกว่า ยี่สิบแปด เนี่ยมันกว้างไปนิดนึง เอ่อ แล้วก็เบลอยากกว่าหน่อย อ่ะ ทีนี้มาดูที่ตัว สามสิบห้า คือตัวหลักที่ผมใช้ในทุกวันนี้ละ ทีนี้ สามสิบห้า เนี่ยที่ใช้กับ Sony มันจะมีอยู่ สอง ตัวคือ สามสิบห้า หนึ่งจุดสี่ กับ สามสิบห้า สองจุดแปด ซึ่งถามว่าอันไหนเบลอกว่ากัน สามห้า หนึ่งจุดสี่ เบลอกว่าแน่นอนครับ เพราะ f-stop มันเป็นกว้าง มันเป็นเลนส์ที่กว้างกว่า ยังไงยังไงก็เบลอกว่า หลายคนก็บอกอาจารย์งั้นก็จบคลิปนี้เลยสิ ก็ หนึ่งจุดสี่ ชัวร์กว่า มันก็ใช่ครับสำหรับ หนึ่งจุดสี่ ชัวร์กว่า แต่คำถามทำมาไงครับว่าต้องใช้ขนาด หนึ่งจุดสี่ เลยไหมในการจะถ่ายให้ได้หน้าชัดหลังเบลอ ถามว่าต่างกันยังไงบ้างระหว่าง สามสิบห้า เอา สามสิบห้า นะครับ เพราะ สามสิบห้า มีแต่ หนึ่งจุดสี่ กับ สองจุดแปด สามสิบห้า หนึ่งจุดสี่ เนี่ย ราคาครับประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน บาท ในขณะที่ สามสิบห้า สองจุดแปด เนี่ย ราคาอยู่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน โอ้โห ราคาต่างกัน ต่างกันเป็นครึ่ง ซึ่งอันนี้คือปัจจัยแรกเลยคือราคาครับ สอง คือน้ำหนัก เจ้า สามสิบห้าจุดสี่ ตัวนี้หนักอยู่ประมาณ หกร้อยสามสิบ กรัม ประมาณ หกร้อยสามสิบ กรัม นะ ตาม ตามสเปคนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน สามสิบห้า สองจุดแปด หนักแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมครับ โอ้โห พระเจ้า ประมาณ หนึ่งในห้า ของเจ้าตัวนี้ แล้วขนาดมันวันนี้ผม ผม ผมไม่มีของนะครับ ซึ่งมันเป็นแพนเค้กเล็กๆแบบนี้เนี่ย ฉะนั้นเวลาที่เราถือไปไหนเนี่ย ไซส์มันต่างกันแบบลิบลับมาก ดังนั้นระหว่าง หนึ่งจุดสี่ กับ สองจุดแปด เนี่ย มันไม่ใช่แค่ความเบลอครับ แต่ราคาต่างกันเป็นครึ่ง น้ำหนักต่างกันที่ประมาณหนึ่ง ประมาณ หนึ่งในห้า ความยาวของตัวเลนส์ต่างกันมา หนึ่งในห้า เช่นเดียวกัน ทำให้การพกพาความสะดวกสบายแน่นอน สองจุดแปด ดีกว่า แล้วความเบลอล่ะ มันจะต่างกันได้สักแค่ไหน ต้องบอกตามตรงครับ ผมยังไม่เคยเอาตัว สามห้า สองจุดแปด ตัวนั้นอะมาลองเลยนะ ยังไม่เคยเอามาลองครับ แต่เท่าที่ผ่านมาผมใช้เจ้าตัวที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ครับ ก็คือ สิบหก สามห้า เอฟ สองจุดแปด G Master ในการไปทำทริปเท่าที่ผ่านๆมา ไม่ว่าจะเป็นไปเกียวโตโอซาก้าวนๆไป หรือเป็น ก่อนหน้านั้น เอาว่าตัวนั้นแล้วกันนะ เอาตัวง่ายๆเลย ตัวเกียวโตโอซาก้าวนๆไปเนี่ย แล้วฉากที่พวกฉากเบลอๆทั้งหลายเวลาที่ผมถ่ายถ่ายภรรยาผมเนี่ย เขาก็จะเป็น เป็นตัวผมจะใช้หมุนไปที่ สามสิบห้า มิลครับ เอฟ สองจุดแปด ซึ่งมันก็จะเบลอได้ระดับหนึ่ง แต่แน่นอนครับ สามสิบห้าจุดสี่ เบลอกว่าแน่ๆ แต่เบลอกว่าแค่ไหนจำเป็นต้องลงทุนขนาดนี้ไหม หรือจะแบกกันขนาดนี้ไหม ผมก็เลยเอา เอารูปมาให้เป็นตัวอย่างครับ โดยการที่ผมใช้ สามสิบห้าจุดสี่ ตัวเนี้ยในการถ่าย แล้วก็ปรับ F ครับ เป็นตัวอย่างครับว่า F หนึ่งจุดสี่ เป็นยังไง หนึ่งจุดแปด สองจุดศูนย์ สองจุดแปด และ เอฟ สี่ ซึ่งมันเป็น F stop ที่มีการขายโดยทั่วๆไปครับ ซึ่งเป็น standard F ที่มีเพื่อจะให้เราเห็นภาพง่ายๆเลยว่า ถ้าเลนส์ตัวเดียวกัน เราตัดเรื่องของ chromatic aberration ก็คือความเพี้ยนสี เราตัดในเรื่องของเอ่อความโค้งของภาพ เราตัดเรื่องความคม เราตัดเรื่องหมดเลยนะครับ เราดูอย่างเดียวเลยว่า F มันให้ผลต่างกันอย่างไร อ่ะ มาดูกันครับ สำหรับภาพตัวอย่างอันนี้นะครับ ผมถ่ายตอนที่กลับมาจากเกาหลี อยู่ที่สนามบินพอดีก็เลยบอก เฮ้ย น้องพลอย ขอยืมแบบแป๊บนึงให้เขาถ่าย แล้วก็ถ่ายที่เดิมครับ ซึ่งน้องเขาอาจจะกระดุกกระดิกบ้าง แต่ว่าไม่มีการเปลี่ยนตำแหน่งใดๆ เปลี่ยนแค่อย่างเดียวก็คือตัว F ครับ ซึ่ง F เราเริ่มจากตัวนี้ครับ หนึ่งจุดสี่ F หนึ่งจุดสี่ ถ่ายมาจะเห็นครับ โอ้ มันละลาย สวยงาม ข้างหลังก็จะดูเบลอได้ใจมาก โบกงโบเก้สวยเชีย พอเราปรับ step ขึ้นมาครับ เป็น เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับ อ้าว เป็น หนึ่งจุดแปด ถ้าเทียบแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ครับ คือไม่มีการเทียบ ดูกันแค่รูปต่อรูป เราก็จะไม่ค่อยรู้สึกเลยครับว่า เฮ้ย นี่มัน หนึ่งจุดแปด เหรอ แล้วตะกี้ หนึ่งจุดสี่ เหรอ อ่ะ หนึ่งจุดสี่ อ่ะ หนึ่งจุดแปด ถ้าไม่มีการเทียบกันรูปต่อรูป ผมว่าเราไม่ค่อยรู้สึกเลยว่า หนึ่งจุดแปด เนี่ยมันต่างกับ หนึ่งจุดสี่ ทีนี้ลองมาเทียบกันดูครับ โป้งเข้าไป อ้าว สิ่งที่เห็นคือเห็นอะไรบ้าง เราเริ่มต้นง่ายๆครับ จากการดูที่ตัวหนังสือตัวหนังสือสีเหลืองๆด้านหลัง หนึ่งจุดสี่ กับ หนึ่งจุดแปด คือถ้าคุณไม่เพ่งขนาดนั้นเนี่ย ผมมองว่าความละลายหลังเนี่ยไม่ต่าง หรือไปถึงโบเก้จอด้านหลังครับ ไอตัวจอที่เป็นจอตารางการบินนั่นน่ะ ข้างหลัง มันก็แตกไม่ต่างกันเช่นเดียวกันครับ ซึ่งจะเห็นเลยว่าจากรูปนี้พอเทียบกันอย่างนี้เลยเนี่ย ชนกันอย่างนี้จะเห็นเลยครับ หนึ่งจุดสี่ กับ หนึ่งจุดแปด เอาจริงๆนะ มันก็ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นป่ะ ทีนี้จาก หนึ่งจุดแปด ครับ พอเรา step up ขึ้นมาเป็น เอฟ สอง ถ้าคุณดู เอฟ สอง เดี่ยวๆแบบนี้เนี่ย ผมว่าคุณก็พอ happy แหละ และแยกไม่ออกด้วยซ้ำว่านี่คือ เอฟ สอง อ่ะ เอาใหม่ครับ เอฟ หนึ่งจุดสี่ ปรับมาเป็น เอฟ สอง ตึง เฮ้ย มัน นี่มันเปลี่ยน F แล้วเหรอ มัน เฮ้ย ดูตรงสีเหลืองๆด้านหลังครับ จะเห็นเลยว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันป่ะ แต่พอไปดูข้างบนครับ ตัวหนังสือตรงข้างบนตัวออก ออกสีส้มๆ ออกสีทองๆเนี่ย อ่ะ มันอาจจะเริ่มชัดขึ้นบ้างนิดหน่อย แต่จริงๆเหมือนกันอย่างนึงคือ มันยังอ่านไม่ออกครับ และแผงด้านหลังคุณก็มองไม่เห็นความแตกต่างเช่นเดียวกัน จากสามรูปนี้ครับ เอามาเรียงกันเลยครับ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดแปด เอฟ สอง เอาจริงๆนะ เอาจริงๆเลยนะ ต่างกันตรงไหนวะ <laughs> มันแทบไม่ต่างกันเลย นั่นก็คงเป็นหนึ่งเหตุผลครับว่าทำไมเขาถึงไม่ทำทุกออปชันออกมา คือถ้าทำทั้ง หนึ่งจุดสี่ ทั้ง หนึ่งจุดแปด เออ เนาะ เนาะ <laughs> แล้วถ้าทำ เอฟ สอง ด้วยเนี่ย เออ เนาะ แล้วมันจะต่างกันตรงไหนแวะ ซึ่ง สาม ตัวนี้ผมไม่ค่อยเห็นความแตกต่าง จะเริ่มเห็นความแตกต่างตอนไหนครับ ตอนที่เป็น เอฟ สองจุดแปด ตึง อ่ะ ทีนี้พอดูรูปเดี่ยวๆครับ เอฟ สองจุดแปด ถามตัวเองดีๆครับว่าแบบเนี้ย พอใจไหม เรียกว่า happy ไหมกับมัน คือ เอฟ สองจุดแปด อันนี้เป็น เป็น เป็น F มาตรฐานมากที่มีขายกันทั่วๆไปเลยทีเดียว ซึ่ง เอฟ สองจุดแปด เดี่ยวๆ ตัวเดียวถ้าไม่เทียบกับใคร ถ้า happy ผมว่าจบง่ายครับ ชีวิตง่ายเลย ทีนี้อ่ะ หนึ่งจุดสี่ มาเทียบกับ เอฟ สองจุดแปด เราก็จะเห็นครับตัวหนังสือเหลืองๆเนี่ยอ่ะมันเป็นตัวมากขึ้น แต่ แต่มันก็ยังเบลอ เบลอดีอยู่ดีครับ แล้วตัวฉากหลังโอเคตรงบอร์ดข้างหลังจะเห็นว่ามันเป็นตัวมากขึ้น แต่มันก็ยังเบลออยู่ดี พูดง่ายๆคือถ้าคุณดู สองจุดแปด ตัวเดียวครับ แล้วคุณคิดว่าคุณโอเคกับมัน คุณโอเคกับมัน สองจุดแปด จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นกว่าเดิม เยอะ มากๆนะ ทีนี้อ่ะมาดูตัวสุดท้ายครับคือ เอฟ สี่ เอฟ สี่ คราวนี้จะเห็นแล้วครับว่าข้างหลังเนี่ยมันเริ่มชัดละ ตัวหนังสือมันเป็นตัวมากขึ้นถึงแม้จะอ่านไม่ออก แต่ตัวข้างบนครับคำว่าสวัสดี อันนี้คุณเห็นละ คุณอ่านออกแล้วว่าสวัสดี แล้วก็ตัวแผงข้างหลังเนี่ยอ่ะคุณรู้ละมันเป็นแผงตัวหนังสือเป็นตัวมากขึ้นถึงอ่านไม่ออกอยู่ดี แต่เห็นคนข้างหลังไหมครับ คุณเริ่มเห็นความเป็นคนข้างหลังมากขึ้น ทีนี้ อย่างหนึ่งก็คือเนื่องจากผมไม่ได้ไปปรับเรื่องแสงทำให้ภาพ เอฟ สี่ เนี่ยมันดูมืดจริงๆแล้วเวลาคุณถ่ายเนี่ยมันไม่มืดขนาดนี้หรอก ถ้าคุณตั้งใจจะปรับให้มันมีแสงสว่างพอนะ อันนี้ผมไม่ได้สนใจเรื่องของแสงเลย ซึ่งจากรูปครับ ห้า ตัวนี้อ่ะเอามาเรียงกันครับ ดูตัวเหลืองๆ ตัวไฟเหลืองๆนะครับ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดแปด เอฟ สอง สองจุดแปด และ เอฟ สี่ พอไล่เรียงแบบนี้โอเค เอฟ สี่ อาจจะดูไม่ค่อยไม่ค่อยเบลอ แต่ว่าถ้าเป็น สามสิบห้า เอฟ สี่ มันก็ยัง มันก็ยังโอเคนะ เรียกว่าหลังเบลอได้ แต่ถ้าคุณดูดีๆครับ เอฟ สองจุดแปด สำหรับผมนะ สำหรับผมเองนะ ผมมองว่า สองจุดแปด เนี่ย รับได้ รับได้ ผมรับได้นะ แต่ว่าภรรยาผมอาจจะรับไม่ได้ ภรรยาผมอาจจะเน้น หนึ่งจุดสี่ ครับ เพราะว่าคุณเธอไม่ได้เป็นคนแบก นะ คุณเธอไม่ได้เป็นคนซื้อ ดังนั้นถ้าถามเธอเอาตัวไหนดี แน่นอนครับ เธอตอบง่ายๆเลยครับ หนึ่งจุดสี่ เอาไว้ก่อน ซึ่งอันเห็นรูปแต่ตัวอย่างจะเห็นเลยครับว่าชัดๆเลยครับ พอเทียบกันแบบนี้เนี่ย หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดแปด เอฟ สอง เนี่ยมันไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ แตกต่างกันนิดเดียว ดังนั้นเวลาไปใช้จริงครับ ถ้าคุณไม่เทียบผมเชื่อเลยว่าคนดูก็จะไม่รู้สึก อะไร อาจจากตัวอย่างที่เห็นไปครับ ก็จะทำให้เห็นว่า จริงๆแล้ว หนึ่งจุดสี่ กับ หนึ่งจุดแปด เนี่ย ถ้ามี option ให้เลือกเนี่ย ไม่ต่างกันเยอะครับ ความเบลอหลังเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าไม่ต่างกันเยอะ ยิ่งถ้าคุณไม่ได้มีการเอารูปมาเทียบกันแบบ แบบโอ้โหขยายเทียบกันหรือวางข้างๆกันเทียบกันเนี่ย เราแทบจะเราเราเราคงไม่นึกหรอกว่ามันคือคนละตัว ดังนั้นสำหรับตัวผมเองตัวผมเองแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่า option มันมี เช่นมันมีขาย สามสิบห้า หนึ่งจุดแปด โดยส่วนตัวแล้วผมจะเลือกใช้ สามสิบห้า หนึ่งจุดแปด มากกว่า สามสิบห้า จุดสี่ เพราะว่าผมเชื่อเลยว่าขนาดจะเล็กลงแน่นอน ถามว่ารู้ได้ไงจ้าว่าจะเล็กลง เอาง่ายๆยกตัวอย่างครับ ตัวที่เป็น Sony ห้ สิบ ไซส์ ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ ซึ่งจะใหญ่กว่านี้ครับ ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ กับ ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด โอ้โหครับ มันก็หนังคนละม้วนเลยนะ ทั้งขนาด ทั้งน้ำหนัก ทั้งราคา หนังคนละเรื่องเลย บางคนบอก โอ้ยจานไปเทียบกับ ห้าสิบจุดแปด นะ มันเลน มันเลนแบบ โอ้คุณภาพมันสู้ไม่ได้ อ่ะ ถ้าสู้ไม่ได้ ไปเทียบกับ ห้าสิบห้า หนึ่งจุดแปด ก็ได้ครับ ของไซส์เหมือนกัน ห้าสิบห้าจุดแปด กับ ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ คุณภาพของภาพเนี่ย ผมดูแล้วไม่ต่างกันครับ เพราะว่าตอนที่ผมไปทริปโตเกียว ซึ่งไม่มีคลิปนะครับ เพราะว่าพาครอบครัวของภรรยาไปเที่ยวเนี่ย ผมใช้ ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ ตอนไปคลิปเกาหลีผมใช้ ห้าสิบห้า หนึ่งจุดแปด ผมแทบไม่รู้สึกเลยว่ามันเบลอน้อยไปตอนที่ใช้ หนึ่งจุดแปด กลับมองด้วยซ้ำว่าเฮ้ยพกแบบ ห้าสิบห้าจุดแปด เนี่ย โอ้โห ขนาดเนี่ย ไปดู search ข้อมูลเอาละกันนะครับ ทั้งน้ำหนัก ทั้งไซส์ทุกอย่าง ทั้งราคาต่างกันแบบลิบลิบเลย คือเป็นครึ่งเหมือนกัน ดังนั้นในการท่องเที่ยวถ้าเป็นผมเนี่ย ระหว่าง ห้าสิบจุดสี่ กับ ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด ผมจะเอา หนึ่งจุดแปด ไป เพราะว่าความเบลอไม่ต่างกัน แต่ผมพกสบายกว่า เช่นเดียวกัน ถ้า สามสิบสี่ มันมีหนึ่ง เอ้ย สามสิบห้า มันมี หนึ่งจุดแปด มาขาย ผมเชื่อว่าขนาดมันน่าจะประมาณครึ่งหนึ่ง น้ำหนักครึ่งหนึ่ง แล้วก็ราคาครึ่งหนึ่ง ซึ่งมันโอเคแล้วกับการที่เราไปถ่ายคลิปท่องเที่ยว แบกสบายๆ แต่พอดีเจ้านี่มันไม่มีขาย น่าเสียดายพอสมควร ก็ทีนี้อะไรอีก เช่น อ่า แปดห้า แปดห้า หนึ่งจุดสี่ กับ แปดห้า แปดสิบห้า หนึ่งจุดแปด นะ เท่าที่ผมเคยเห็นเคยลองเนี่ย ก็เช่นเดียวกันครับ ภาพเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากนัก ดังนั้นครับสำหรับผมเองแล้วเนี่ยในการทำท่องเที่ยวนะเน้นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าคุณถ่ายแบบในสตูดิโอ ถ่ายถ่ายว่างๆ ถ่ายถ่ายว่างๆ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายแบบถือทั้งวัน โอเค สามสิบห้าจุดสี่ มันให้ความละเอียดแบบสวยงามมากกว่าแน่นอนครับ แล้วก็ไม่ได้แบกหนัก แต่ถ้าออกไปเที่ยวถืออย่างผมไปเนี่ย สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน ห้า วัน เจ็ด วัน บางที สิบสอง วันก็วนกันมาแล้วเนี่ย ให้ผมแบกนี้ทุกวัน พอถึงมัน มันเริ่มไม่ไหว ดังนั้นโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมว่า หนึ่งจุดแปด เนี่ยกำลังสวยเลยนะ กำลังสวย แต่ถ้า หนึ่งจุดแปด ไม่ได้ เอฟ สอง เนี่ย เอฟ สอง ก็ยังดี แต่ถ้าเกิดว่าบอกว่าโอ้ยจานมันไม่มีขาย มันมีทีคือ สองจุดแปด ก็อันนี้แล้วแต่ละ แล้วแต่ละว่าคุณ happy พอไหมกับ สองจุดแปด ถ้า happy กับมันได้คุณพกสบายสบาย ก็แล้วแต่เลือกครับนะ เพราะว่าเลนส์แต่ละตัวเนี่ยมันไม่ได้มีทุก option ให้เลือก ก็ถ้าเลือกระหว่าง สามสิบห้า หนึ่งจุดสี่ สามสิบห้า หนึ่งจุดแปด ถ้ามี และ สามสิบห้า สองจุดแปด ถ้า สาม option นี้ผมเอา สามสิบห้า หนึ่งจุดแปด แต่ถ้าเกิดมีแค่ สอง option ครับ คือ สามสิบห้า หนึ่งจุดสี่ กับ สามสิบห้า สองจุดแปด ผมยอมแบกก็ได้วะ <laughs> นะยอมแบกแต่ถ้าเป็นเลนส์ห้าสิบเนี่ยผมเอา หนึ่งจุดแปด แน่นอนไม่มีข้อกังขาใดๆทั้งสิ้น ทีนี้หลายคนที่เคยใช้มาแล้วครับลองไปคอมเมนต์ด้านล่างแล้วกันครับว่าโดยส่วนตัวเท่าที่เคยใช้มาชอบตรงไหนมากที่สุดของตัวเองเพราะแต่ละคนก็มีเขาเรียกมี choice ที่ตัวเองชอบแล้วแต่ครับไม่แน่ไม่นอน แต่ถ้าเกิดคนไหนที่อยากจะใช้ที่มันต่ำลงไปกว่าสามสิบห้าเนี่ย มันก็ทำให้ความมันต้องมีตัว choice แต่สำหรับคนที่ใช้ Canon ครับคือ Canon มันจะมีเลนส์ให้เลือกเยอะกว่าเยอะเยอะกว่า Sony เยอะมาก ต้องดีใจคนที่ใช้ค่าย ยังคงใช้ค่าย Canon อยู่ โดยที่ยังรับได้อยู่เพราะเลนส์มีตัวเลือกครับตัวเลือกของ Canon มีอะไรบ้างครับ Canon ถ้าลงไปจากสามสิบห้าลงไปเนี่ยเขาจะมี option คือ ยี่สิบแปด เอฟ หนึ่งจุดแปด อ่า Sony เป็น ยี่สิบแปด เอฟ สอง แต่ Canon เป็น ยี่สิบแปด หนึ่งจุดแปด ดังนั้น โอ้โหว่า หนึ่งจุดแปด สวยกว่าผมเคยลองใช้ ยี่สิบแปด เอฟ สอง แล้วเนี่ยผมว่ามัน ความเบลอไม่ happy แต่ถ้าเป็น ยี่สิบแปด หนึ่งจุดแปด เนี่ยผมว่าตัวเนี้ย น่าจะสวยใช้ได้และพกพาง่ายสำคัญคือขนาดมันเล็กครับราคาอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาทเองครับแล้วก็ตัวมันประมาณเล็กๆครับไม่ใหญ่ ส่วนน้ำหนักนะก็ไม่น่าจะเยอะครับอ่าจริงๆด้วยครับน้ำหนักแค่สามร้อยกรัมโอ้ยแบกสนุกลุกนั่งสบาย ทีนี้พอถ้าลงจากยี่สิบแปดลงไปของ Canon ก็จะมี option ก็คือยี่สิบสี่ครับคือ ยี่สิบสี่ สองจุดแปด กับ ยี่สิบสี่ หนึ่งจุดสี่ เนื่องจากมันไม่มี มันไม่มี ยี่สิบสี่ หนึ่งจุดแปด เนาะก็จะเหลือแค่สอง option คือ ยี่สิบสี่ หนึ่งจุดสี่ กับ ยี่สิบสี่ สองจุดแปด ยี่สิบสี่ สองจุดแปด อืม ผมว่า ยี่สิบสี่ สองจุดแปด อาจจะได้หน้าชัดหลังเบลอที่ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่แต่ผมเคยลองแล้วตอนที่ยังใช้ Canon ครับ ยี่สิบสี่ หนึ่งจุดสี่ เนี่ย หวานละลายครับมันสวยมากคือ ยี่สิบสี่ หนึ่งจุดสี่ ของ Canon เนี่ยมันจะไม่ได้เน้นคมมันจะไม่คมกริบเหมือนเลนส์สมัยใหม่แต่มันใช้ความนวลละมุนหลังแตกแล้ว แล้วตัวเนื้อ Object โฟกัสเข้าแต่มันก็จะไม่ได้คมกริบจนมันฉีกออกมาจากฉากหลังมัน มันละมุนมากราคามือหนึ่งครับอยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าบาทเออประกันศูนย์เลยนะครับคือ หกหมื่น กับ เก้าร้อย หกหมื่นหนึ่ง แล้วกันก็ถือว่าราคาแรง นะราคาแรงแน่นอน ส่วนน้ำหนักของ ยี่สิบสี่ หนึ่งจุดสี่ ครับน้ำหนักอยู่ที่หกร้อยห้าสิบกรัมหนักใช้ได้ก็คือเรียกว่าไม่ต่างกับอีนี่เท่าไหร่เลยครับ ราคาแถมหนักกว่าด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดเป็น ยี่สิบสี่ สองจุดแปด เนี่ยราคามันอยู่ประมาณ สองหมื่น ซึ่งราคาได้ พกพาง่ายแต่ถ้าเทียบครับ ยี่สิบสี่ สองจุดแปด กับถ้ายี่แต่ ยี่สิบแปด หนึ่งจุดแปด เป็นผมนะผมเอา ยี่สิบแปด หนึ่งจุดแปด พกไปครับเพราะว่า มันความยาวโฟกัสยาวกว่าและ F มันกว้างกว่าการได้หน้าชัดหลังเบลอของ ยี่สิบแปด จะง่ายกว่า แล้วก็โดยส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยชอบเลนส์ตระกูลพวกเลนส์ยี่สิบสี่เท่าไหร่ เพราะเลนส์ยี่สิบสี่เนี่ยมันก็จะเหมือนกับเราใช้เราใช้มือถือในการถ่าย เพราะมือถืออยู่ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ประมาณนี้ ถ้าจะซื้อเลนส์ยี่สิบสี่มาก็ใช้มือถือไปเลยง่ายกว่า แล้วถ้าเกิดยิ่งยี่สิบสี่ ถ้าเป็นยี่สิบสี่ สองจุดแปด มันก็จะไม่ มันก็จะความเบลอแทบไม่เห็น ไม่เห็นความเบลอเท่าไหร่อยู่แล้ว ดังนั้นถ้าอยากได้ความยาวโฟกัสประมาณนี้ ควักมือถือมาถ่ายประหยัดตังค์แต่ถ้าเกิดมีตังค์ก็ลงไป ยี่สิบสี่ หนึ่งจุดสี่ เนี่ย โอ้โห ผมเคยลองละ สวยมาก แต่ถ้าเกิดไม่มีช่วยไม่ได้ครับ ถ้าจะ ถ้า option ให้เลือกของ Canon นะ ผมจะเอาตัว ยี่สิบแปด หนึ่งจุดแปด ไป เล็กกระทัดรัดเบาและราคาถูก แต่ตัวที่ผมชอบสุดๆเลยจริงๆนะ ที่ตอนสมัยใช้ Canon อยู่ก็คือเจ้า Sigma ยี่สิบ หนึ่งจุดสี่ โอ้โห ตัวนี้ โอ้เย่เขามีข่าวว่า Sigma ยี่สิบ หนึ่งจุดสี่ จะทำเป็นเมาส์ Sony ออกมาประมาณสักเดือนกรกฎาผมรออยู่ แต่ว่าไอ้พวก หนึ่งจุดสี่ เนี่ยมันไม่เคยเบาครับ ของเจ้า Sigma ยี่สิบ หนึ่งจุดสี่ น้ำหนักมันอยู่ประมาณ เก้าร้อย กว่ากรัมมั้งเกือบโลครับ แล้วโอ้มันหนักมากผมเคยแบกแล้วรู้สึกเลยว่านั้นใส่กับ ห้า ดี Mark โฟร์ คุณพระ ห้า ดี Mark โฟร์ กับ Sigma ยี่สิบ จุดสี่ ถือถ่ายได้แค่ สอง ชั่วโมงครับ แวะหาที่นั่งกินน้ำเลยครับ วางกล้องเลย ดังนั้นถ้าเอา ยี่สิบ หนึ่งจุดสี่ มาต่อกับเจ้า Sony a7 สาม มันก็จะถ่วงหน้าและหนักมาก ก็กำลังคิดเหมือนกันว่าถึงเวลาออกมาแล้วอาจจะซื้อเพื่อจะมาถ่าย vlog คือตั้งบนขาตั้งกล้อง แล้วก็ถ่าย vlog แต่ถ้าไปท่องเที่ยวผมไม่คิดเลยว่าผมจะเอาตัว ยี่สิบ หนึ่งจุดสี่ ไป ยกเว้นเมียสั่ง ถ้าเป็นคำสั่งเมียก็ช่วยไม่ได้ก็ต้องยอมแบกกันไป ถ้าโดยส่วนตัวแล้วการไปเที่ยวด้วยเลนส์ หนึ่งจุดสี่ ผมบอกเลยว่าเป็น option ที่ถ้าช่วยไม่ได้จริงๆ ถึงจะแบก หนึ่งจุดแปด ผมว่าสวยที่สุด ก็แล้วแต่ครับของใครของมันแล้วแต่การเลือกเพราะ option ของเลนส์ไม่ได้มีมากขนาดนั้น อ้าวสรุปง่ายๆแล้วกันครับสำหรับเป็นแนวทางสำหรับคนเลือกที่จะไปใช้งานเอ่อเริ่มต้นผมมองที่ สามสิบห้า มิลนะครับ สามสิบห้า มิล ถ้าใครจ่ายไหวแบกไว้ก็ สามสิบห้าจุดสี่ แต่ถ้าแต่ถ้าตังน้อยหน่อยงบน้อยหน่อยแล้วก็ไม่อยากแบกหนัก ผมว่า สามสิบห้า สองจุดแปด ก็ใช้ได้ไม่แย่ครับไม่แย่ step ขึ้นไปอีกทีครับ ถ้าจะไปเล่น ห้าสิบ มิล ผมแนะนำครับ ถ้าถ่ายรูปนะไปที่ ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด ครับ น้ำหนักเบาราคาถูกหลังเบลอได้ดี แต่ถ้าใครจะเล่นเน้นถ่ายวิดีโอ ผมแนะนำเป็นไซส์ ห้าสิบห้า หนึ่งจุดแปด เพราะ ห้าสิบห้า หนึ่งจุดแปด ของไซส์เนี่ยมอเตอร์เงียบกว่า แล้วก็โฟกัสเนี่ยเข้านิ่งกว่า คือเข้าเข้าเลย มันจะไม่ค่อยมีแบบดึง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  ก็เรียกว่าราคามันก็ต่างกัน ถ้าใครตังถึง ผมว่าไป ห้าสิบห้าจุดแปด อันเนี้ยสวยงามดีกว่า หนึ่งจุดสี่ อย่าเอาเลยครับ ผมลองละหนักเกินไป อ้าว ใครชอบแบบไหนก็แล้วแต่ครับ ไปคอมเมนต์บอกผมข้างล่างทีว่าตัวเองชอบแบบไหน ถ้าจะเลือกได้จะเลือกยังไง ถ้าเลือกไม่ได้ก็ตามดูกันไปแล้วกันครับว่าชาวบ้านเขาเลือกอะไร แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ